ความสำเร็จ ความคิด ความอดทน กาลเวลา การถ่ายทอด ความเพิ่มพูน ชีวิตคนเราหรือว่า ตอนที่เราอยากจะ ปั้นหรือสร้างอะไรสักอย่าง มันต้องรอจังหวะ ดังที่เราได้นำเมล็ด พันธุ์ของ ฝรั่ง สีแดงเนี่ยครับไส้สีแดงเนื้อสีชมพูแดงล้วนเนี่ย มา กินเมล็ดแล้วก็เอามาบ่มเพาะ งอกขึ้นมาแล้ว ขณะเดียวกันก็ต้องรอหลายเดือนดีกว่าได้ใบอย่างนี้ ขณะเดียวกัน มีบางต้นที่เราเห็นว่าสมบูรณ์แล้วเราก็ เพิ่มประสิทธิภาพ หมายความว่าเรา จำเป็นจะต้อง เด็ดยอดเขาออกไป การเด็ดยอด นั่นหมายความว่า จากจุดเริ่มต้นถึงจุดนี้ เราใช้เวลารอคอยมาพอสมควรและมาจุดนี้เราสามารถที่จะถ่ายทอดหรือว่า สร้างความมั่นใจว่า สิ่งที่จะงอกงามต่อไปนั้น คือความสำเร็จที่สูงกว่า เช่นเดียวกันครับกับต้นนี้ครับต้นที่ใกล้กันนะครับปลูกพร้อมกัน แต่ต้นนี้มีความเจริญมากกว่าเราก็ได้เด็ดยอดของอันนี้ไปนะครับ และมาวันนี้ยอดนี้คือ ยอดที่มันสำเร็จมันงอกงามขึ้นก็ออกมาเป็น2ยอด และขณะเดียวกันวันนี้เราก็จะเด็ดยอดที่ดูแล้วว่าสมบูรณ์นี่ออกเสีย1ยอด ครับท่านผู้ชม หมายความว่า ยอดนี้จะแตกใหม่มาเป็น2ยอด ขณะเดียวกันเราก็มาเด็ดยอดที่ ยอดกิ่งที่เป็นคู่ น้องของเขานะครับ อีก1ยอด นั่นหมายความว่าระยะเวลาจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ประมาณ1เดือนหรือ2เดือนอะไรก็ตาม ต้น2ต้นนี้ก็จะมีหน่อยอดใหม่เพิ่มอีกเป็น4ยอด นั่นหมายความว่าการสืบทอดหรือการถักทอสิ่งต่างๆหรือการต่อยอด ย่อมมีแต่กำไร เราก็เด็ดยอดนี้ออก1ยอดครับต้นนี้ วันหน้าเราก็จะมีเพิ่มอีก2ยอด และก็มาเด็ด ยอดนี้ออกอีก1ยอดครับท่านผู้ชม หมายความว่างวดหน้า เราเวลาอีกไม่นานเราก็จะมีต้นไม้เพิ่มขึ้น ยอดต่อยอดนี่คือ2 4 6 8 10 ยอด โดยใช้เวลารอคอยพร้อมๆเพรียงกัน การจะทำอะไรก็ตามเราต้องคิดวางแผนและก็ลงมือทำไปตาม เหตุการณ์ เพื่อความเจริญงอกงาม เป็นการต่อยอด เช่นเดียวกันครับ อย่างกะเพรานี่เราก็ปลูกไว้แล้วก็เด็ดยอดนะครับ พอเด็ดยอดกับต้นกะเพราต้นเดียวที่ปลูกพร้อมกับต้นฝรั่งนี้นะครับ วันนี้เราเด็ดยอดบ่อยๆ ก็กลายเป็นมียอดกะเพรามากินเยอะ มาดูนี่ครับขึ้นพร้อมเราก็ปลูกพร้อมเพรียงกัน แต่อันนี้ก็พยายามที่จะเด็ดยอดมาก ครับ ตอนนี้เป็นพุ่มใหญ่มีเป็นร้อยยอดและหลายๆร้อยยอด เพราะฉะนั้นการตัก นำสิ่งความสำเร็จต่างๆเนี่ยมาเสริมมาขยายเนี่ยต้องคิดถึงรากฐานว่าแข็งแรงมั่นคงไม่มีรากแก้วไหมแล้วก็การสืบยอด ทอดต่อไปให้มันมีความเจริญที่มั่นคง เพื่อจะเป็นทรัพยากรที่ดีหรือไม่ครับ นี่คืออีกรูปแบบของการพัฒนาง่ายๆครับท่านผู้ชม